สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเข้าไปในเมืองแล้วทุกคน สิไปกับสาวอ่อน สิพาเพิ่นไปธุระแล้วก็สดินสิไปเอาเครื่องนะพี่น้อง สั่งเครื่องไว้เอาบ่ปานสั่งส่งมาแต่ไทย สิไปบรรยากาศมื้อนี้ก็สิแบบ ตอนกลางเว็นน่ะบ่หนาวพี่น้องบัดยามแลงๆมายามมื้อเช้าน่ะหนาวทุกคนบ้านพี่น้องหนาวอยู่บ่เนาะยามนี้มาเย็นเรื่องยังนอนเลยพี่น้องมีเรื่องไข้สิไปเอายานะสั่งวิตามินมาให้เพิ่นแล้วสิไปหาซื้อแนวกินเลยทุกคน ซื้อนมซื้ออิหยังมาไว้ให้เพิ่นเนาะสิไปในเมืองกับสาวอ่อนเด้อพี่น้อง สิไปในเมืองจ้าพี่น้อง สิไปเอาอันนั้นสั่งส่งให้บ่ปานมาแต่ไทยแล้วก็กับสั่งยามาให้มีเรื่องนะพี่น้อง สั่งวิตามินเพราะเพิ่นมึนมือพี่น้องมึนมืออันนี้เนาะเลยสั่งมาสิไปเอาอยู่ในเมืองพู้นแหละพี่น้อง ฝากอันขนส่งไทยลาวมาเนาะที่เคยฝากประจำล่ะเขาเจ้าก็สิสั่งมาลงมุกดาหารเขาเจ้าเอาขามาต่อทุกคน เริ่มต้นก็ประมาณสามสิบบาทนี่นะถ้าของเฮาบ่หลายนะทุกคนจะไปส่งบ่ปานเลย ก็เลยสิพาได้ยินข่าวว่าอันเซเว่นเขาจะเปิดอันนั้นพี่น้องจะเปิดสาขาสาขาแรกในสะหวันนะเขตน่ะอยู่เซโนพี่น้อง แต่ส DREAM ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเนาะเซเว่นอยู่ลาวอยู่เวียงก็มีอยู่ปากเซก็มีบัดนี้สะหวันน่ะเขาจะเปิดอยู่ในเส้นอันหนึ่งทางผ่านพอดี ก็เลยสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องแล้วสิแวะซื้อเครื่องเลยนะพาไปเบิ่งว่าราคาอิหยังแตกต่างกันหลายอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเขาจะน่าสิเปิดแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นส DREAM ผ่านไปเขาจะยังเฮ็ดอยู่เนาะไปหาซื้อแนวมาให้แม่เรื่อง ก็แวะซื้อเครื่องอยู่เซเว่นสาขาที่สองเนาะอยู่สะหวันนะเขต อยู่ในตัวเมืองเลยทุกคนเส้น อา หนึ่งหนาไข่อหลีพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้สิฮอดเนาะพี่น้องนี่ก็สิเป็นสาขาแรกที่ว่าอยู่ในตัวเมือง นครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเพราะว่าสาขาแรกที่เขาจะเปิดก็คืออยู่ เซโนเนาะเมืองอุทุมพรทุกคนสะดีมผ่านมาเนาะเพราะว่าสิไปเอาเครื่องก็เลยผ่านเส้นนี้พอดีเลยสิไปแวะซื้อเครื่อง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเนาะพี่น้องได้แนวอยู่แนวกินอยู่เนาะทุกคนในกระตารถสะดีมนี่ล่ะ
พี่น้องมาฮอดหม้องเอาเครื่องแล้วเด้อตอนนี้
พี่น้องหลังจากพาแวะเซเว่นเนาะอยู่เส้น อา หนึ่ง เนาะพี่น้องแต่ว่าทางในน่ะเขาเจ้าแบบบ่ให้ถ่ายรูปบ่ให้ถ่ายวิดีโออะนะ
อู้บักไหนกินขนมน่ะ
เขาเจ้าสสดีเหมือนสะออนจ้าเฉพาะเขาเจ้าแนมเบิ่งหน้าล่ะ <laughs> เฮาก็ว่าเฮาก็เอาภาพบรรยากาศทางนอกก็ได้ ทางมาเด้อพี่น้องผู้อยากมาก็เส้น อา หนึ่งล่ะไว้สิมาเบิ่งเนาะราคาเท่าใดแต่ว่า
แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
น่าจะเป็นสาขาที่สองในสวรรค์เดี๋ยวมาเอาเครื่องก่อน
สาขาที่สองบ่
อ้าวสาขาแรกอยู่เซโน
เฮาอะ
เออ
ก็ได้ว่าสาขาแรกอยู่เวียง
บ่สาขาในสวรรค์
เอาในสวรรค์
ถ่ายรูปมายังอ่ะ สะออนมาเขาจะเฉพาะอาจารย์เนี่ยนะไปเอาอันนี้ก็ได้ขายนี่ล่ะ
พี่น้องกินขนม
ได้แล้วพี่น้อง <laughs> สะออนถ่ายอยู่ เอาละซ่อน สองกล่อง ฮะ เซ็นว่ารถมาเบิ่งอยู่เฮือน อย่ามีเรื่องกับส่งบ่าวปาน อันอันละสามสิบบาทค่าผากนะพี่น้องก็โอเคนะ เฮาบ่ต้องแบบขามไปเอาอยู่มุกดาหารน่ะนะ อยากสั่งเพียงก็สั่งมาได้นะทุกคน เว้ยสะออนหุ่นดีขึ้นได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
คนโสดกันได้แล้วพี่น้อง
สะออนสวยได้อพี่น้องใครสนใจนะฝากเบอร์ไว้เด้อเออบ่ฝากเบอร์ก็ได้ใครสนใจนะ คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสาว DREAM สิพิจารณาผ่านสาว DREAM ก่อน <laughs> ว่าผ่านหรือบ่ ออนทีมด้วยเนี่ย อันเด้เออ อันเด้เครื่องของได้นะ
มันดูของสะอ่อนอันมีมะขละอันเดียวนะ
อันเด้ ใส่กล่องนะสี่สิบสามพันนะอ่อนโอ้ซิเก็ตแพง เขาจะเวียบมาให้ละ ขายอยู่ไทยเท่าใดวะก็รีบจำก็ได้ สี่สิบสามกับประมาณจักบาทวะ หาหาสิบบาทนะสามสิบพัน ประมาณหกสิบประมาณ
มาหกเจ็ดสิบบาทผู้บ่
หกสิบกว่าบาท เนาะ
ไล่เอาเด้อพี่น้องขนาดไล่เงินบาทมันไล่ยาก
เอ้าเดี๋ยวนี้ร้อยหนึ่งหกสิบประมาณหกสิบสาม สี่สิบสามพันเท่าไหร่ ถ้าห้าสิบบาทกับสามสิบ ประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะ หกสิบกว่าบาทพี่น้องเดี๋ยวซีมก่อน เออเดี๋ยวซีมน้ำล้างอ่านของเขาเนาะ มันไทยเดนมาร์กแปดแปดสิบเอ็ดพันไทยเดนมาร์ก แปดสิบเอ็ดอ่อน อันนี้นะแพ็คหนึ่งเด้แต่มีสมีและเครื่องเขาซื้อนะ
มะขละไปด้วยค่ะ
ของตัวแสดงอ่ะ
มะขละกับ
ซีทูซีสี่สิบ
จ้ะ
เด้ มัคคาร่าซิสทูซี
สี่สิบ
สี่สิบพันพี่น้องก็ประมาณหกสิบบาท รวมนะสองแสน เท่าไหร่ สองแสนสามสิบเก้ารวมหมดนะ <laughs> เออเออสองแสนสิบเจ็ดเพราะว่าเขาเจะยังบ่ทันได้อันนั้นอีก พี่น้องรวมหมดนะสองแสน สามสิบเก้าพัน <laughs> กินกันได้อ่อนซิมกัน
กินเถิน
เพราะว่าอยู่ไทยอันอยู่ลาวก็สิแพงกว่าอยู่ไทยเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าก็เสียภาษีนำเข้าอีกเนาะ ไปสิขนส่งมาพี่น้อง อืม ตอนนั้นแฉะไปนะ แต่มันซอสของคือค่ะ เอาทาเดียนนอกเนาะเอาอะ เอาเครื่อง อ๋อแต่ชอบอันกึ่ง
บอกว่าจะกินน้ำท่า
ฮะ
จะกินน้ำท่า
อืม น้ำมีเห็นแล้วอ่ะ
อันนี้ดูสาลายดูราคาแล้วก็
อืม มา เถ้าแก่น้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดพันกีบ
ของของเจ้าน่ะ สามสิบเจ็ดบวกสี่สิบอ่ะ แม่นอยู่ของตัวจักอัน
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบพอดีเป็นแสนหนึ่งเทิงอันขนมนั่นเด้
เจ็ดสิบ ยังไง
ขนมที่ข้อยกินไปแล้ว
อ้าวกินไปแล้วมั้ง
เออข้อยกินตอนขับรถ
ขนมเจ้าน่ะ
ขนมสิบแปดพันมั้งเนาะ
อันนั้นสี่สิบ เถ้าแก่น้อยสามสิบเจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ฟาร์มเฮาส์
อืม
สิบแปด
นี่เป๊ะเลย
มันเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบปลายของเจ้านะสาวอ่อน
<laughs> เออ
ใส่นมเข้าไปหนึ่ง ว่าพี่ เขาอยากกินในใจสองคนเนี่ยเขาอยากออกกำลังกายเพิ่ม
เห็นเออเขาจะออกกำลังกายเฮาเฮาแนมเข้าไปนะเฮาบ่เห็นเขาเจ้าแต่เขาเจ้าเห็นเฮาแม่นเนาะ เออเดี๋ยว แม่นอยู่
อืมเขาอยากเห็นค่ะ
<laughs> เฮาบ่ได้สิไปเทื่อจ้ะก็ย้านแหละบ่อายดอกเฮาไปว่าเฮาบ่เห็นเขาเจ้า เขาเจ้าเห็นเฮาก็ย้านแหละ
อืมมือเคียงเปิดให้ดีกว่า
บ่เปิดบ่ได้
ช่วยด้วยพี่น้อง
เปิด เปิดบ่ได้ก็บ่ต้องเอาผัว
เปิดบ่ได้เลยต้องเอาเนาะพี่น้องให้ให้ก็จะมาเปิดให้
เออ เย้ โอ้อันนี้ก็บ่ได้
เรียบบ่มีอ่ะ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดนี่
เปิดได้พี่น้องสักอันเปิด แสบเว้ย
ก็ก็มากินแล้วอวยไปหม้องเขาเจ้าออกกำลังกาย
สอน พี่น้องในธนาคารนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตู้ มันกดเฟือนี่เด้อ <laughs> บัตรไทยกับกดได้พี่น้องถ้ามีวีซ่ามาสเตอร์ การ์ด ยูเนียนเพย์ ชาเขียว <laughs> วันธนาคารหนึ่งสองสามหาตู้ เจ้าขายหมักหมู สอนนั่งอยู่เขาหรือยังเปิดแล้วนะ ละปั่นสดๆเลยอันนี้เมนูนะ อ๋อมาเบิ่งแม่เมนูนะ อ๋อเอาชาเขียว ชาเขียว มีหลายอยู่เด้ ชาเขียวนม ชาเขียวมะพร้าวนมสดก็มี ชาเขียวนม ชาเขียวมะพร้าวนมสด ชาเขียวมะพร้าวนมสดมีอยู่อ่ะ ฮะ ชาเขียวมะพร้าวนมสดมีอยู่ อ๋อน้องต่อชาเขียวชาเขียวนมอ่ะ
โต๊ะโต๊ะน่ะเบิดแล้ว
ฮะ
ชาเขียวมะพร้าวนมสดเบิดแล้วมีแต่ชาเขียวมะพร้าว
ปั่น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  สาวอ่อน ชาเขียว แล้วชาเขียวมะพร้าว
อ่ะ
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคน เด้ ไปเอาอันนี้ของบ่ปาน เบิ่งสิเปิดให้นะ สั่งส่งให้เพิ่นพี่น้อง
จ้าจ้า
สั่งมาแต่ไทยพุ่นเด้ ส่งลูกชายมีเหลืองของไอ้ปานล่ะ <laughs> เสียปานสิ ปานเท่านั้น
ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งสองสาม ส่งลูกชายเจ้า
ว่าจะ จะ
ส่งไอ้ปานเบิ่งนะ
เดี๋ยวพาแกะ
อ้าว
นี่ไง
แกของเพิ่นก่อน
ยังคือสั่นแท้
ไปย่าสามีแล้วพี่ ขนาดห้าสายแก่เพียง มาห้ามเขาใช่ไหม ส่งบ่ปานพี่น้อง แอวเศร้าเก่าว่ะ งานอยู่ว่าเอียงเอาไว้ให้ปานได้ อาใส่ท้องให้ปาน ไอ้สั่งยามาให้มีเหลืองวิตามิน
วิตามิน วิตามินซี
วิตามินซี ใส่วิตามิน มีเรื่องคนอันนั้นสามมือ มาสิขาวิตามิน เอียง เอามีดมาให้ดีนะ อ่ากินขนมเสย
เอามีดมาปาดว่าลูก
เดี๋ยวละ
แมว
อืม
แมว
<laughs>
แมว
โอ้ยเอาไปใหายเพิ่นย่างย่างย่างเอาไปใหายไป
โอ้
ยา
หายเลยพี่น้อง
โอ้ย
สั่งอันนี้มาให้มีเหลือง เส้นทำพี่น้อง
ละคุณแม่
ราคาค่อนข้างแบบวิตามินและเกลือแร่รวมที่จำเป็น ราคาจะจะว่าเท่าใดแม่นะ
หกหรอ
ให้ผมกิน
ฮะ
บ่มันมันเสียมัน
อุ้ยเขากินน้ำ
หลายร้อยเติบได้ไหมมัน แต่ว่ามันกิน มันเป็น
อันเนี้ย
มีเรื่องนะ เพิ่นมึนนะสิเกิดจากการขาดวิตามินและเกลือแร่อันนี้มันสิรวมแบบ
จะเห็นทำไม
เคโรทีนบอกวิตามินพร้อมเนี่ยพี่น้อง วิตามินและเกลือแร่รวมที่จะเป็นสามชนิด พร้อมเบตาแคโรทีนลูทีนและไลโคปีน
กินอย่าถือไปเบิดหน่อยถือไปน้อยหนึ่ง
สำหรับผู้ที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปของมีเหลืองอันนี้ของสดีมมัน เสียของสดีมมันตัวนี้ ใช่ละ
อ่านครบไหมนั่นนี่
ใช่ละวะ มันสิมีอันนี้ เออประมาณนี้พี่น้อง
กินสามเม็ดแรกเม็ดบ่
เก้าสิบเม็ดได้ไหมนะ
กินจักเม็ดมื้อหนึ่งน่ะ
ฮะ กินมื้อละเม็ดตัวนะไม่กินหลาย <laughs> มันกับเปลือก <laughs> ได้ได้อันนั้นพี่น้องได้สามเดือน อันนี้ของเจ้าได้ไหมหาสิบปีขึ้นไป
มื้อละเม็ดบ่
ฮะ
กินแต่กลางคืนนะ
เออได้สิอ่านให้ฟังได้มาเด้อพี่น้องเพราะว่ามีเรื่องเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บซ่ามื้อซ่านี่พี่น้องก็เลยสั่งวิตามินเพิ่นไอ้ห้องปลาปานสิอ่อนมาซิมด้วยนี่นะน้ำยานางเพิ่นน่ะ
ก็กินหยาวันนี่เลยนะ
สำหรับลดน้ำหนัก เจ้าเจ้าอ่อนว่าใส่สูตรอ้วนคักก็ได้เห็นไหมแม่กินอยู่บ่มีเรื่องไข่เขาจะท่านน่ะข้นนังอ่อนเลย
อืม
คือยานางฟัน
เอ้าอย่าบอกเลยมันก็เลยแต่คนมาพี่น้องเป็นชาเขียวเนาะถ้าอยากกินแสบกับปันใส่นม
ไม่เพี้ยแหละนี่นะ
ซาเขียวแม่
หัวพวยมาแล้วบ่
ชาเขียวสด
หัวห้าบ่
แม่ซีมกันเด้อคือน้ำยานางปั่นให้มันแสบอยู่
ๆมันก็คือชาเขียวแล้วมันจะได้กินชาพี่น้องแต่จะมีรสขมหน่อยหนึ่ง
มื่อนี้ก็เขาไปในเมืองพี่น้องเอาเครื่องแล้วก็พาไปเขาเซเว่นเนาะกับสะอ่อนอ่าของว่ามึงเดี๋ยวพ้องกับนี่พาไปเขาเซเว่นซื้อเครื่องมาเรียกหนุ่มจ่ายมาไงซื้อนุ่มให้เมียเหลืองอืมเอาวิตามินเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังอ่ะคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อราคาก็สูงกว่าอยู่ไทยนะพี่น้องเพราะว่าก็จะต้องมาเสียภาษีนำของนำเขาเวลาเซเว่นอยู่ลาวกันไปสำนี้เด้อพี่น้องพอกันในคลิปหน้า